ที่ประชุมสหประชาชาติครั้งล่าสุดกลายเป็นเวทีที่ร้อนแรงที่สุดในรอบหลายปี เมื่อคณะผู้แทนจากประเทศไทยลุกขึ้นชี้แจงและตอบโต้กัมพูชาอย่างดุเดือด จนสื่อหลายประเทศใช้คำว่า ไทยโหดกลาง UN เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการถกเถียงเชิงการทูตตามปกติ แต่กลายเป็นการแฉข้อมูลเชิงลึกแบบไทม์ไลน์ที่เกี่ยวกับท่าทีและการกระทำของกัมพูชาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยมีการเปิดเผยข้อมูลที่ทำให้ผู้แทนจากนานาประเทศกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ชาติถึงกับปรบมือสนั่นในที่ประชุม ถือเป็นครั้งหนึ่งที่ไทยสามารถสร้างภาพลักษณ์เข้มแข็งในเวทีโลก และทำให้เสียงสนับสนุนจากประชาคมระหว่างประเทศโน้มเอียงมาอยู่ข้างไทยอย่างเห็นได้ชัด หลายปีที่ผ่านมาความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาในเชิงการเมือง การทูตและความมั่นคงชายแดนมีเรื่องราวให้ติดตามอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกรณีที่เกี่ยวข้องกับดินแดน พรมแดนและมรดกโลกซึ่งมักถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือสร้างวาทกรรมของกัมพูชาในการกล่าวหาไทยบนเวทีนานาชาติ แต่ครั้งนี้ฝ่ายไทยไม่ได้เพียงแค่ชี้แจงหรือปฏิเสธ หากแต่ได้จัดทำเอกสารและหลักฐานเป็นลำดับเหตุการณ์อย่างละเอียด ไล่ตั้งแต่ปีแรกที่กัมพูชาเริ่มยกประเด็นขึ้นมา จนถึงปัจจุบันซึ่งข้อมูลที่ถูกเปิดเผยทำให้หลายประเทศที่เคยลังเลหรือไม่เข้าใจมุมมองของไทย ได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือรูปแบบการนำเสนอของคณะผู้แทนไทยในที่ประชุม UN ครั้งนี้มีการใช้ทั้งข้อมูลเชิงกฎหมายระหว่างประเทศ หลักฐานเชิงประวัติศาสตร์แผนที่รวมถึงเอกสารการประชุมเก่าๆที่ถูกนำมาประกอบการชี้แจงข้อมูลเหล่านี้ถูกเรียบเรียงเป็นไทม์ไลน์ละครเขมร ที่เปิดเผยให้เห็นว่าหลายครั้งที่กัมพูชาใช้วิธีการบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าตนเองเป็นฝ่ายถูกกระทำและพยายามผลักภาระความผิดไปที่ไทย แต่เมื่อไทยไล่เหตุการณ์อย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ช่วงที่มีการร้องเรียนต่อองค์กรระหว่างประเทศ ไปจนถึงการเคลื่อนไหวของนักการเมืองกัมพูชาที่ออกมาให้ข่าวไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ผลลัพธ์ก็คือภาพลักษณ์ของกัมพูชาในสายตาประชาคมโลกกลับถูกตั้งคำถามอย่างรุนแรง เสียงปรบมือที่ดังขึ้นในห้องประชุม UN ไม่ใช่เรื่องปกติเพราะโดยมารยาทการประชุมใหญ่มักจะมีเพียงการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เล็กน้อยเท่านั้น แต่ครั้งนี้การแสดงจุดยืนของไทยที่ชัดเจนและมั่นคง ประกอบกับหลักฐานที่หนักแน่นทำให้บรรยากาศในห้องประชุมเต็มไปด้วยการสนับสนุน หลายประเทศที่เคยรักษาความเป็นกลางถึงกับลุกขึ้นมากล่าวชื่นชมไทยหลังการประชุม ในอีกด้านหนึ่งปฏิกิริยาของกัมพูชาโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีและคณะผู้แทนกัมพูชา กลับเต็มไปด้วยการแก้ต่างอย่างสับสน และมีการให้สัมภาษณ์นอกห้องประชุมที่ถูกวิจารณ์ว่า แถมไม่หยุด ทั้งการกล่าวหาว่าไทยใช้เวที UN ในการโจมตีเพื่อนบ้านการพยายามโยงประเด็นไปยังความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ รวมถึงการอ้างว่าประเทศเพื่อนบ้านอื่นก็มีความไม่พอใจไทย แต่สิ่งเหล่านี้กลับไม่ได้รับน้ำหนักจากประชาคมโลก เนื่องจากหลักฐานและข้อมูลที่ไทยนำเสนอมีน้ำหนักมากกว่า กระแสสื่อโลกหลังเหตุการณ์นี้ก็ชัดเจน หลายสำนักข่าวรายใหญ่รายงานตรงกันว่า ไทยสามารถพลิกสถานการณ์จากการเป็นฝ่ายที่มักถูกกล่าวหา มาเป็นฝ่ายรุกที่สามารถยกข้อมูลและข้อเท็จจริงขึ้นสู้ในระดับโลกได้อย่างมีศักดิ์ศรี และที่สำคัญคือยังสร้างบรรยากาศที่ทำให้หลายประเทศหันมาให้ความสำคัญกับมุมมองของไทยมากยิ่งขึ้น นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงบางรายถึงกับกล่าวว่า เหตุการณ์ครั้งนี้อาจทำให้ดุลทางการทูตในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปลี่ยนแปลงไป หากพิจารณาในเชิงยุทธศาสตร์เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงการปรับบทบาทของไทยในเวทีโลก ที่ไม่เพียงแต่จะป้องกันตนเองจากการถูกโจมตีทางการทูต แต่ยังสามารถใช้ข้อมูลเชิงหลักฐาน เป็นอาวุธตอบโต้ได้อย่างทรงพลัง นี่ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ไทยกลายเป็นประเทศที่แสดงออกถึงความมั่นคงทางด้านทหาร การเมืองและการทูตไปพร้อมกัน ด้านการป้องกันประเทศเหตุการณ์นี้ยังสะท้อนว่าไทยไม่ได้เพียงมุ่งเน้นการเสริมกำลังทหารในเชิงอาวุธยุทโธปกรณ์เท่านั้น แต่ยังเข้าใจถึง สงครามข้อมูลข่าวสาร หรือ Information Warfare ที่ในยุคปัจจุบันมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าสงครามบนสนามรบ การที่ไทยสามารถจัดทำเอกสารไทม์ไลน์และหลักฐานเชิงประวัติศาสตร์ขึ้นมาอย่างรอบด้าน แสดงถึงการเตรียมพร้อมเชิงยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับโลกยุคใหม่ ผลสะเทือนต่อกัมพูชาหลังการประชุมก็ชัดเจน สื่อในประเทศกัมพูชามีการรายงานอย่างระมัดระวัง และมีความพยายามเบี่ยงเบนประเด็นเพื่อไม่ให้ประชาชนรับรู้ว่าฝ่ายตนเองกำลังเผชิญแรงกดดันจากประชาคมโลก อย่างไรก็ตามนักวิชาการบางส่วนในกัมพูชาเริ่มออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนยุทธศาสตร์การทูต เพราะการเผชิญหน้ากับไทยโดยขาดหลักฐานที่หนักแน่น อาจทำให้กัมพูชาสูญเสียความน่าเชื่อถือในระยะยาว สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเผชิญหน้าทางวาทกรรม แต่เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การปรับสมดุลภูมิรัฐศาสตร์ในอาเซียน ไทยได้แสดงให้เห็นว่าหากมีการเตรียมการที่ดี และใช้ช่องทางการทูตอย่างเต็มประสิทธิภาพ ก็สามารถสร้างแรงกดดันทางการเมืองต่อเพื่อนบ้านได้อย่างชัดเจน ในขณะที่กัมพูชากลับถูกจับได้ว่าใช้ละครการเมืองมากกว่าข้อเท็จจริง ในระยะยาวเหตุการณ์นี้อาจทำให้ไทยมีแต้มต่อในเวทีระหว่างประเทศ ทั้งในมิติการเจรจาเรื่องพรมแดน การค้าชายแดน และความร่วมมือด้านความมั่นคงเพราะหลายประเทศที่ได้เห็นท่าทีและการชี้แจงของไทย ต่างยอมรับในความโปร่งใสและน้ำหนักของหลักฐาน การที่ไทยได้รับเสียงปรบมือจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ชาติ จึงไม่ใช่เพียงชัยชนะชั่วคราว แต่เป็นการสร้างทุนทางการทูตที่สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคต ท้ายที่สุดเหตุการณ์ ไทยโหดกลาง UN ครั้งนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ว่าประเทศไทยพร้อมที่จะลุกขึ้นยืนหยัดปกป้องศักดิ์ศรีและผลประโยชน์ของชาติในเวทีโลก ไม่ว่าจะเผชิญแรงกดดันจากประเทศเพื่อนบ้านหรือใครก็ตาม หลักฐานเชิงประวัติศาสตร์ความจริงที่ถูกนำเสนออย่างตรงไปตรงมา และท่าทีที่มั่นคงของผู้แทนไทย ได้สร้างความประทับใจและแรงสนับสนุนจากประชาคมโลกอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ถือเป็นหนึ่งในหมุดหมายสำคัญขององค์การทูตไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การต่างประเทศของชาติ